พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ ผมจะพามาดู หมู่บ้านแสงตะวันนะครับสำหรับท่านที่เงินเดือน หนึ่งหมื่น บาทนะครับ หนึ่งหมื่น บาทสามารถกู้ได้นะครับผ่อนสบายนะครับ เพียงแค่เดือนละ สามพันเจ็ดร้อย นะครับถึง สี่พัน นะครับ ดีกว่าเช่านะครับ เดี๋ยวเชิญด้านในครับ ตอนนี้เรามีเข้ามา สิบห้า หลังนะครับ ก็ตอนนี้ก็ติดจองนะครับ อันนี้จะให้ดูบ้านตัวอย่างนะครับ เดี๋ยวเชิญด้านในครับ เชิญด้านในนะครับ โครงการนี้รู้สึกจะเป็นโครงการที่ร้อนแรงนะครับ เพราะว่าชื่อหมู่บ้านแสงตะวันนะครับ เดี๋ยวมาดูชิ้นงานไปพร้อมๆกันนะครับ บ้านหลังนี้ถูกกว่าเช่ายังไงนะครับสำหรับคนที่เงินเดือนหนึ่งหมื่นนะครับ เพราะว่าเราไปเช่าห้องเขาอยู่เนี่ยเดือนหนึ่งมันก็ประมาณสี่ถึงห้าพันนะครับ ส่วนหลังนี้นะครับ ทำให้ใหม่ทั้งหมดนะครับ จอดรถในบ้านได้นะครับ ข้างในประตูก็เป็นอลูมิเนียมนะครับพื้นก็เป็นแกรนิโต้ ฝ้าไฟนะครับ ระบบน้ำระบบไฟเราทำให้ใหม่หมดนะครับเดี๋ยวมาดูห้องนอนกันครับ ผ่อนเพียง สามพันเจ็ดร้อย นะครับ เงินเดือนหนึ่งหมื่นกู้ได้นะครับผ่อนสบาย สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ สอง เจ็ด เจ็ด แปด สอง แปด นะครับ เนี่ยสองห้องนอนนะสองห้องนอน เห็นไหมครับ ดีกว่าเช่าแน่นอนนะครับ บ้านพร้อมอยู่จัดกู้ฟรีนะครับ รวมหนี้ให้ก่อนด้วยนะครับอ่าเดี๋ยวมาดูห้องน้ำครับห้องน้ำเห็นไหมครับห้องน้ำใหญ่ๆกว้างๆนะครับ อันนี้ยังไม่แล้วเสร็จดีนะครับ อยู่ที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหลืองานเก็บนี่ห้องครัวครับดูห้องครัว ห้องครัวทำใหม่นะครับ มีเคาน์เตอร์มีซิงค์นะครับ อันนี้ที่วางเตาแก๊สก็ถือว่าคุ้มนะครับ โครงการนี้ตั้งอยู่ถนนรังสิตนครนายกคลองเก้านะครับ สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ สอง เจ็ด เจ็ด แปด สอง แปด นะครับยินดีให้บริการนะครับพร้อมอยู่แต่กู้ฟรี ปิดหนี้ให้ก่อนนะครับ สนใจก็เขตกรุงเทพและปริมณฑลนะครับ ให้คำปรึกษาสนใจก็ ติดต่อเข้ามาขอบคุณครับ